ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟัง ทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ โดยเฉพาะในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำเอาเรื่องของ เทพบุตรเทพธิดานะเรื่องของสวรรค์ชั้นฟ้าโยมซึ่งเป็น หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า อีกหลักคำสอนหนึ่งนะ ซึ่งองค์ทรงแสดงผล ของการให้ทานรักษาศีลที่เรียกว่าสัคคกถา นะโดยมากที่พระองค์ทรงแสดงอนุบุพพิกถาเนี่ยคือแสดงธรรมะไปตามลำดับ ถ้าเราได้ศึกษาพระไตรปิฎกเรามักจะพบคำนี้บ่อยๆนะเราจะพบอยู่เสมอๆว่าพระองค์ทรงแสดง อนุบุพพิกถาแก่ บุคคลนั้นๆแล้วก็แสดงอริยสัจสี่ สรุปท้ายเนี่ย ผู้ฟังก็จะบรรลุเป็น พระโสดาบันหรือถึงพระรัตนตรัยเป็นต้นเนี่ย เรามักจะ เจอคำนี้บ่อยๆว่าอนุบุพพิกถาคือการแสดงธรรมะ ไปตามลำดับนะ คือพระองค์ทรงแสดง ทานอานิสงส์การให้ทาน แสดงศีลอานิสงส์ของศีลแสดง สัคคกถาเรียกว่า สวรรค์อานิสงส์ของ การให้ทานและก็การรักษาศีล เมื่อแสดงสวรรค์แล้วพระองค์ก็ทรงแสดงอาทีนวะ คือโทษของกามโยมจะเป็นกามของมนุษย์ก็ดีกามมันเป็นทิพย์ของพวก เทวดาก็ดีเนี่ย ถือว่าเป็นกามทั้งนั้นนะพระองค์ทรงแสดงโทษของกามคือความไม่แน่นอนความไม่เที่ยง ของกามเนี่ยไม่ให้ยินดีในกามแม้เป็นกามของมนุษย์แม้เป็นกามของเทวดาก็ไม่ให้ยินดีนะ ไม่ให้ติด นะเพราะว่ากามเป็นของไม่เที่ยง แล้วก็พระองค์ทรงแสดง เนคขมานิสังสกถาอานิสงส์ของการไม่ติดในกามก็คือไม่ติดใน วิบากของบุญ ผลของบุญ จะเป็นลาภยศสรรเสริญสุข ที่เกิดขึ้น ในมนุษยโลกก็ดีหรือ สมบัติอันเป็นทิพย์ของเทวดาก็ดีเนี่ย เรียกว่าไม่ให้ติดในสิ่งเหล่านี้นะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นกามเป็นของไม่เที่ยง เป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของชั่วคราวนะ ไม่ใช่สาระที่แท้จริง เมื่อพระองค์ทรงเล็งเห็นว่าผู้ฟังมีจิต คู่ควร นะมีจิตอ่อนคู่ควรแก่การงาน ที่เบื่อหน่ายในกามแล้วเนี่ย พระองค์ก็จะทรงแสดงอริยสัจสี่สรุป ว่าการเกิดเป็นทุกข์นะแสดง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค หรือว่าแสดง ทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์แล้วก็ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์เนี่ย ให้กับผู้ฟังที่มีจิตใจอ่อนโยนคู่ควรแก่การงานแล้ว เมื่อฟังอริยสัจสี่จบ ก็จะมีดวงตาเห็นธรรมนะ อันนี้สำนวนนี้ เราจะได้ยินได้ฟังหรือว่า ได้อ่าน ได้พบ เห็นอยู่บ่อยๆในพระไตรปิฎก แต่ว่าในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำเรื่องเกี่ยวกับสวรรค์อานิสงส์ของการให้ทานเนี่ย อานิสงส์ของการรักษาศีล มาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟัง เรื่องของสวรรค์เรื่องของ เทพพบุตรเทพธิดา ที่เรียกว่าสัคคกถานะ อันนี้วันนี้อาตมาก็ตั้งใจจะให้ญาติโยมได้ฟัง หลักการที่เป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้า เหตุและผล นะผลมาแต่เหตุ เหตุทำให้เกิดผลเนี่ย ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของกรรมดีนะโยม เรื่องของความมี ศรัทธามีศีลมีสุตะมีจาคะมีปัญญาเนี่ย ก็คือเป็นกุศลธรรมนั่นเองนะโยมนะกุศลธรรมเหล่านี้เป็นเหตุให้ เกิดบุญกุศล ที่เป็นทานเป็นศีล เป็นสมาธิเป็นปัญญาเป็นวิปัสสนานั่นเองโยมนะ ธรรมเหล่านี้เป็นเรื่องของ นามธรรมเป็นเรื่องของจิตใจทั้งนั้นเลยโยมคือศรัทธาเนี่ยก็เป็นเรื่องของนามธรรมจิตใจ ศีลก็เป็นเรื่องของเจตนาสุตตะเป็นเรื่องของ การสดับตรับฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจาคะ ก็คือการสละความตระหนี่ เป็นอโลภะความไม่โลภนะ เป็นการเสียสละแล้วก็ปัญญาความรู้ความเข้าใจใน หลักของกรรมก็ดี หลักของ วิปัสสนา ก็ดีหรือว่าอริยสัจสี่ก็ดีเนี่ย เป็นเรื่องของนามธรรมนะ ซึ่ง ถ้าใครมี คุณธรรมเหล่านี้คือมีศรัทธามีศีล สุตตะจาคะปัญญาเนี่ย เมื่อปรารถนา สิ่งใดที่เป็น ไปโดยชอบนะ ความปรารถนาของเขาก็ จะสำเร็จนะ วันนี้อาตมาอยากให้โยมได้ฟังตรงนี้นะเป็นการเปลี่ยน บรรยากาศ จากการฟังเรื่องของเทพบุตรเทพธิดาซึ่งญาติโยมก็ได้ฟังมาเยอะพอสมควรนะ วันนี้ให้โยมฟังเรื่องนี้ อยู่ในสังขารูปปฏิสูตรว่าด้วยปฏิปทา ให้สำเร็จ ความปรารถนาโยม นะปรารถนาในสิ่งที่ดีงามก็จะสำเร็จได้ถ้ามี คุณธรรมเหล่านี้นะอยู่ในพระไตรปิฎก มัชฌิมนิกาย อุปริปันธาตโยม นะ สังขารูปะปฏิสูตรว่าด้วยปฏิปทาให้สำเร็จความปรารถนา ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถี สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระพุทธดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตจักแสดงความเกิดขึ้นแห่งสังขารแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังความเกิดขึ้นแห่งสังขารนั้น จงใส่ใจให้ดีเราตถาคตจักกล่าวต่อไป สังขารนี่คือเป็นสังขารธรรมฝ่ายดีนะ อันได้แก่ปุญญาภิสังขารโยม นะ หรือว่าสังขารที่เป็น คือสังขารในนี้ก็จะมีแบ่งออกเป็นสองแง่นะ สังขารที่เป็นเหตุกับสังขารที่เป็นผลโยม สังขารที่เป็นเหตุก็หมายถึง กรรมนะโยมนะสังขารที่เป็นผลหมายถึงวิบากที่จะได้รับนะ ที่ว่าพระองค์จะทรงแสดงความเกิดขึ้นแห่งสังขารนั้น และโยมฟังต่อไปกันแล้วกันว่าสังขารนั้นคืออะไรนะ ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าชอบแล้วพระพุทธเจ้าข้า ปฏิปทาเพื่อเป็นกษัตริย์มหาศาล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีลสุตตะ จาคะปัญญา เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าไฉนหนอเมื่อเราตายไปพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาล เถิดดังนี้ก็มี เธอจึงตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้นตามความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปฏิ นี้มรรคแล้วหนทางนะ นี้ปฏิปทาปฏิปทาคือข้อปฏิบัติโยมเป็นไปเพื่อความสำเร็จ ในความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาล อันนี้ ท่าน ได้ตรัสถึง สังขารที่เป็นเหตุนะโยมนะสังขารที่เป็นเหตุก็คือ กุศลธรรมหรือกรรมนั่นเองนะ กรรมก็คือเจตนาอันถึงพร้อมด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาโยม ศรัทธาในนี้คือความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่าตถาคตโพธิศรัทธานะ เชื่อมั่นใน พระพุทธเจ้าว่าพระองค์ทรงตรัสรู้จริงโยม พระองค์ทรงตรัสรู้จริง นะ เชื่อมั่น เมื่อเชื่อว่าพระองค์ทรงตรัสรู้จริงแล้วเนี่ย คุณของพระองค์ อันได้แก่พระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณเนี่ย ก็จะเป็นการ เชื่อไปโดยปริยายนะถ้าเราเชื่อว่า พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง ตรัสรู้จริงๆที่เรียกว่าตถาคตโพธิศรัทธานะ แล้วก็กรรมศรัทธาโยม กรรมศรัทธาเนี่ย เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม ว่ากรรมดีกรรมชั่วมีจริง นะผลของกรรมดีผลของกรรมชั่วเนี่ยมีจริง เมื่อเชื่อว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงกรรมดีกรรมชั่วมีจริงเนี่ย บุคคลนั้นก็จะมีคุณธรรมคือมีศีลไม่กล้าละเมิดศีลนะ ก็จะรักษาศีลคือมีศีล จะเป็นศีล5ของคฤหัสถ์ก็ดีศีล10ของสามเณรศีล227ของพระก็ดีเนี่ย ก็มีศีลตามมาเป็นผลที่เกิดจาก ศรัทธานั่นเอง เมื่อมีศีลแล้วก็ สุตตะ คือการสดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า จะเป็นการฟังก็ดีหรือว่าการเรียนการศึกษาการอ่านก็ดี ก็สงเคราะห์อยู่ในสุตตะ ซึ่งเป็นการแสวงหาความรู้ เพิ่มเติมจากการที่มีศรัทธาและก็การที่มีศีลแล้วนะ ท่านก็บอกว่าต้องมีสุตตะ คือการสดับตรับฟังพระธรรมเทศนาคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เป็นสัจธรรมแท้ๆนะโยมนะต้อง เน้นว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ คำสอนที่ได้บันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎกโยม จาคะการสละจะเป็นการสละกิเลสอันได้แก่ความโลภความโกรธความหลงความตระหนี่ก็ดี หรือการสละวัตถุข้าวของทายธรรมก็ดีก็เรียกว่าการสละแล้วก็มีปัญญาอยู่ ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจในเหตุผลต่างๆที่เกี่ยวกับ เรื่องของกฎแห่งกรรมก็ดีนะหรือว่าเรื่องของ การเจริญสมถะวิปัสสนา อะไรต่างๆเหล่านี้นะ เรียกว่าปัญญานะ คือมีคุณธรรมเหล่านี้คือศรัทธา ศีลสุตตะจาคะปัญญาเนี่ยถ้า ถ้าเขามีคุณธรรมเหล่านี้แล้วนะเขาปรารถนาโยม ปรารถนา ความไปเกิดเป็นกษัตริย์ นะโดยที่เขาเห็นว่ากษัตริย์นั้น เป็นชนชั้นวรรณะที่ มีความสุข มียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจวาสนา อะไรอย่างนี้นะเขาคิดอย่างนี้ ตั้งเจตนาปรารถนาอย่างนี้ว่า เมื่อเราตายไปเนี่ยชาติหน้า ขอให้เราได้เกิดเป็นกษัตริย์นะ หรือว่าชาติต่อไปเนี่ย ขอให้เราได้เกิดเป็นกษัตริย์เถิดอะไรอย่างเนี้ย เขาตั้งความปรารถนาอย่างนี้ พระองค์ก็ทรงตรัสว่า อันนี้เมื่อเขาตั้งความปรารถนาด้วยอาศัยคุณธรรม คือศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ตั้งจิตนั้น คือตั้งจิตที่ปรารถนา แล้วก็อธิษฐาน เจริญจิตนะจิตที่มีกษัตริย์มหาศาลเป็นอารมณ์นั่นแหละโยมนะ แล้วก็มี คือพยายาม รักษาคุณธรรมของตัวเอง ให้มีเจริญคุณธรรมของตัวเองคือเจริญศรัทธาเจริญศีลสุตตะจาคะปัญญาให้ตั้งมั่นน้อมจิตไปเพื่อ ความเกิดเป็นกษัตริย์มหาศาลเนี่ย พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเมื่อเขาตายไป เขาก็จะเกิดเป็น สหายของกษัตริย์มหาศาล นะ คือหนทางนี้ ปฏิปทานี้คือศีลสุตตะจาคะปัญญาแล้วก็ ความตั้งจิตอธิษฐานของเขาเนี่ย จะเป็นไปเพื่อความเป็นสหายของกษัตริย์มหาศาลโยม นะ อันนี้ปฏิปทาเป็นไปเพื่อพระมหาศาล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก คือภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตตะจาคะปัญญาเธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าไฉนหนอ เราเมื่อตายไปพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่ง พระมหาศาล ดังนี้ก็มี ว่าไฉนหนอเมื่อเราตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งคหบดีมหาศาลดังนี้ก็มี ก็คือจะมีพราหมณ์มหาศาลแล้วก็คหบดีมหาศาลนะโยม เธอตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้นความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ กระทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้มรรคนี้ปฏิปทาเป็นไปเพื่อความสำเร็จ ในความเป็นสหายของคหบดีมหาศาลนะ หรือว่า ของพราหมณ์มหาศาลแล้วก็ คหบดีมหาศาลนะตรงนี้ท่านเอามากล่าวไว้ณที่เดียวกันเลย ตกลงว่าถ้ามีศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาและตั้งความปรารถนา ความปรารถนาของเขาก็จะสำเร็จนะ คือได้เกิดเป็นพราหมณ์ตามความปรารถนา ได้เกิดเป็นคหบดีตามความปรารถนานะ คหบดีก็คือคน มีชนชั้นวรรณะ หรือว่าเป็นพวกมหาเศรษฐีเป็นต้นนะโยม ต่อมาปฏิปทาเพื่อเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก ภิกษุประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา เธอได้ฟังว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์มีอายุยืน มีวรรณะมากด้วยความสุข เธอปรารถนาอย่างนี้ว่าไฉนหนอเมื่อเราตายไปพึงเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์เถิด เธอตั้งจิต นั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จ ในภาวะนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้มรรคนี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อความเป็นสหาย แห่งเทวดา ชั้นดาวดึงส์ อันนี้ก็ ปรารถนาสวรรค์โยมนะ ที่จริงตรงนี้แปลกนะปกติที่อื่นๆเนี่ย เรามักจะ เจอหรือว่าพบ คำว่า เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกานะแต่ตรงนี้ท่านไม่มีเทวดาคือไม่มีสวรรค์ชั้น จาตุมหาราชิกาโยมนะท่านมาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยนะ แต่ว่าขนาดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ยังสำเร็จได้โยม จะป่วยกล่าวไปใหญ่ว่าสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ยจะไม่สำเร็จนะ อาตมาก็เชื่อว่าสวรรค์ ชั้น ที่หนึ่งเนี่ยชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ยก็น่าจะสงเคราะห์ลงใน สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยนะโยมเพราะว่าในอรรถกถาท่านก็ ไม่ได้ขยายเอาไว้นะ แต่ว่า ก็เชื่อมั่นว่าสามารถเกิดในสวรรค์ชั้น ที่หนึ่งได้โยมขนาดสวรรค์ชั้นที่สองก็ยังเกิดได้เนาะ โยม อันนี้ก็ถือว่ามีประสบความสำเร็จได้นะโยม ต่อมาปฏิปทา เพื่อเป็นเทวดาชั้นยามานะคือสวรรค์ชั้นที่สาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีกคือภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา เธอได้ฟังว่าสวรรค์ชั้นยามาท่านจุดๆเลยนะโยมนะสวรรค์ชั้นดุสิตนะคือเทวดาชั้นยามาโยม ท่านไม่ได้ใช้คำว่าสวรรค์นะท่านใช้คำว่า เทวดาชั้นยามาเทวดาชั้นดุสิต เทวดาชั้นนิมมานรดีแล้วก็ เทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดีโยม คือสวรรค์ทั้ง6ชั้นนั่นแหละโยม ที่โยมเคยฟังมาในวิมานวัตถุนะ อันนี้ เธอตั้งจิตนั้น นะคือว่า มีศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาเนี่ยนะเธอตั้งจิต นั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้มรรคนี้ปฏิปทาเป็นไปเพื่อความสำเร็จ ในความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้น ปะละนิมมิตวสวัตดีคือว่าสวรรค์ทั้ง6ชั้นนั่นแหละโยมมีสิทธิ์ที่จะเกิดได้นะ ต่อมาท่านก็โอ้โหตรัสไว้มากโยมเกี่ยวกับการเกิดเป็นพรหมนะโยมนะ คือปฏิปทา เพื่อเป็นสหัสพรหมโยมคือพรหมที่มี รัศมีสว่างไสวมากไปถึง พันโลกธาตุนะโยมนะคือเป็นพรหมทั้ง โอ้นี้พรหมเยอะแยะมากโยมตรงนี้นะ อาตมาคงจะ ไม่อ่านให้โยมฟังทั้งหมดนะก็จะย่อๆเลยตรงนี้ โอ้โห ที่จริงยังมีข้อความอีกเยอะมากพอสมควรเลยโยมเนี่ย ข้อความยังมีอีกเยอะมากเลยนะว่าจะไม่อ่านให้โยมฟังก็ยังไงยังไงอยู่นะโยมเพราะว่าเวลาก็จวนจะหมดลงอยู่แล้วนะที่จริงอาตมาตั้งใจจะ ย่อ คือว่าให้ญาติโยมมองเห็นภาพที่พระองค์ทรงแสดง ถึงภพภูมินะโยมโดยเฉพาะ สวรรค์6ชั้นแล้วก็ พรหมโลกเนี่ยซึ่ง พระองค์ทรงแสดง แทบทุกชั้นเลยก็ว่าได้โยมนะในบรรดาชื่อของ พรหมโลกทั้งหมดที่มีอยู่20ชั้นเนี่ย เดี๋ยวอาตมาจะให้ญาติโยมฟังไปเรื่อยๆนะโยมคงจะไม่ย่อหรอกนะ ฟังไปสัก2วันนะ เพราะว่าตอนแรกอาตมาคิดว่าจะให้โยมฟังในสูตรนี้ ในวันนี้วันเดียวโยมแต่มาพิจารณาดูแล้ว ก็ ให้โยมฟังทั้งหมดเลยฟังไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะจบ ในสูตรนี้ โยมก็จะได้ถือว่าศึกษา พระปริยัติไปโดยละเอียดอีกวันหนึ่งก็แล้วกันนะ ทีนี้ปฏิปทาเป็นไปเพื่อเป็นศาสพรหมโยมนะเดี๋ยวโยมฟังดูพระบาลีพระพุทธพจน์ตรงนี้นะดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ว่าจะอ่านแล้วก็มองดูเวลาคงจะไม่ได้ฟังนะโยมนะ ให้โยมมาฟังวันต่อไปก็แล้วกันวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมนะ อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่ในการบรรยายในวันนี้ต้องขอจากลา ญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยม ผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร